สวัสดีครับผมช่างนพวัสมอนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมในเพจ A ร้อย พาเที่ยวแล้วก็ช่อง A ร้อย พาเที่ยวทาง YouTube เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูเกี่ยวกับเลขโครงรถ Suzuki A ร้อย ของเรานะครับ นี่ผมก็จะพามาดูสามรุ่นนะครับเนี่ยครับ เรามาดูกันว่าเลขแต่ละคันแต่ละโครงมันอยู่ตรงไหนส่วนไหนนะครับ อย่างคันแรกนี่ก็จะเป็น A ร้อย Mark สามนะครับ คันที่สองนี่ก็จะเป็น A ร้อย เอส อาร์ นะครับ คันที่สามนี่เป็น A ร้อย พี นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาเริ่มจาก A ร้อย Mark สามก็ก่อนเลยนะครับ ร้อย Mark สามก็หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่ครับสำหรับเครื่อง A ร้อย เลขโครง A ร้อย Mark สามนะครับ นี่ครับ จะลงมาอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือเลขโครงของ A ร้อย Mark สามเรานะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงคอจะไม่มีนะครับ เนี่ยครับ ตรงคอจะไม่มีนะครับสำหรับ A ร้อย Mark สามครับ บางทีเราไป ขนส่งอย่างนี้ช่างตรวจขนส่งเป็นเด็กรุ่นใหม่อย่างนี้เป็นช่างรุ่นใหม่อย่างนี้ก็จะไม่รู้นะครับว่า รุ่น A ร้อย Mark สามของเราเลขจะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับถ้าเป็นช่างเก่าโบราณตรวจสภาพที่ขนส่งเขาก็จะรู้ว่าอยู่ตรงนี้ครับเพราะว่าผมเคยเจอกับตัวเองแล้วครับเขาหาว่ารถตอกเลขใหม่นะครับสำหรับ A ร้อย Mark สามคันนี้นะครับ เนี่ยครับ สีโครงเดิมครับเลขเดิมแห้งๆครับเนี่ยครับไม่ได้ตอกไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ เอกลักษณ์คือเลขหนึ่งเนี่ยครับ เลขหนึ่งนี่จะลึกนะครับ สำหรับ A ร้อย Mark สามรุ่นนี้นะครับเลขโครงเลขหนึ่งจะลึกมากครับสังเกตดีๆครับพลาตี พลาดูเลขโครงครับ A ร้อยก็ตัว A นี่ก็เป็นบางๆครับแต่เลขหนึ่งนี่จะลึกมากครับเนี่ยครับ ต้องแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับสำหรับเลข A ร้อย Mark สามนะครับ ต่อไปก็จะเป็น A ร้อย เอส อาร์ ครับ นี่ครับ A ร้อย เอส อาร์ A ร้อย เอส อาร์ ก็ใหม่ขึ้นมาครับ ใหม่ขึ้นมาก็จะมาตีอยู่ตรงคอเราเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ้ามาตีอยู่ตรงนี้เรานะครับทั่วไปอย่างที่เราเคยเห็นกันทั่วไปนะครับ เนี่ยครับ ก็จะตีอยู่ตรงนี้เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเลขคอ A ร้อย เอส อาร์ นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วครับเนี่ยครับ ก็ลองดูนะครับว่าของใครเลขอยู่ตรงไหนนะครับ ครับเลข โครง A ร้อยแล้วนะครับ ถัดมาก็จะเป็น A ร้อย พี นะครับนี่ครับ A ร้อย พี นี่ จะแตกต่างจาก A ร้อย เอส อาร์ นะครับเลขเพราะว่า เลขคอ A ร้อย เอส อาร์ ของเราจะอยู่ข้างขวานะครับ อยู่ข้างขวานะครับประมาณนี้แต่ถ้าขยับมาเป็นรุ่น A ร้อย พี นะครับ นี่ครับสีเดิมนะครับ เลขคอจะมาอยู่ทางซ้ายนะครับ นี่ครับ เลขคอจะมาอยู่ทางซ้ายเห็นไหมครับ นี่จะไม่ได้อยู่ทางขวาเหมือนเดิมแล้วนะครับ จากเมื่อกี้ที่เราดูของ A ร้อย เอส อาร์ จะอยู่ขวานะครับ มา A ร้อย พี จะอยู่ข้างซ้ายนะครับ ข้างซ้ายและสังเกตตรงนี้นะครับ A ร้อย จะมาอยู่ข้างล่างนะครับ เอส อาร์ เมื่อกี้นี้อยู่ข้างขวาจะตีข้างบน เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ จะเป็น เอส อาร์ จะอยู่ข้างบน แต่ถ้าเรากลับมาดูเป็น A ร้อย พี นะครับ นี่ครับ A ร้อย เราจะอยู่ข้างล่างครับ เลขจะขึ้นไปฝั่งนี้นะครับ เนี่ยครับ เลขคอจะอยู่ข้างซ้ายนะครับสำหรับ A ร้อย พี แล้วนะครับ แล้วก็มีอีกที่นะครับ ข้อแตกต่างของโครง A ร้อย พี นะครับ เนี่ยครับ ตรงใต้เบาะเราตรงนี้ครับ เนี่ยครับ ถ้าสังเกตบริเวณนี้ของ A ร้อย พี จะไม่มีรูนะครับ จะไม่มีรูใส่เบาะ เบาะเดี่ยวนะครับ แต่ถ้าเป็น A ร้อย เอส อาร์ จะมีนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ โค้งก็จะแตกต่างกันตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับสำหรับ A ร้อย เอส อาร์ กับ A ร้อย พี นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Suzuki เลขโครงนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกได้นะครับสำหรับ Suzuki ร้อยเราเพื่อเป็นข้อมูลเพิ่มเติมกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายๆคนนะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ช่างนพสมอครับผม